เดอเดอไอเดอ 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 เดอเดอไอ เดอ ในเมืองใหญ่ที่ไม่ใช่บ้านเราที่นี่มันช่างหนาวอากาศของเขาเราต้องหนาวสั่น ผู้คนเมืองนี้เดินกันกวักไกวใส่ชุดดำมองแล้วช่างตอกย้ำว่าฉันกำลังอยู่ไกลสุดแสนในเมืองใหญ่ที่หัวใจหอบเอาฝันที่ฉันได้มุ่งมั่นในเพลงของฉันนั้นดังไกลกอง ฉันมาขายเสียงเอาทั้งจำเรียงเขมรลาวไทยเพลงจะอยู่คู่โลกต่อไปเพราะฉันมีใจให้กับเสียงเพลงเด้อเด้อไอเด้อ เด้อเด้อไอเด้อ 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 เด้อเด้อไอ เด้อ น้องสาวมาแต่ไกลฟังไทยพุ่นเอาเสียงลำอันละมุนให้ผู้ฟังคอยนุ่นเกลือเมื่อมาถึงเมืองนี้เมื่อมาถึงเมืองนี้เมืองผู้ดีใส่ชุดดำไปทางใดก็ตอกย้ำสีคำคำดอกดาวยังนั่งสิขออยู่ข้างเอาสีสันแบบใหม่ๆมาเข้าใส่แต่งแต้มสีของเจ้าให้มีสุขโอละนอโอละนอ ว่าเมืองหนาวแจ็คเก็ตดำดอกเด้อพี่มาอยู่นี่สังเกตเห็นอากาศเมืองที่เย็นเย็นออกมาเต้นน้ำกันเด้อนั่งมาหอดแล้วอายนั่งมาหอดแล้วอายให้มาซอยกันห้องว่า เด้อเด้อไอเด้อ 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 เด้อเด้อไอ เด้อ
อยู่กันต่อนะคะในไทยบันเทิงค่ะกับดิฉันอัญชลีโปสุวรรณค่ะคุณผู้ชมคะที่ผ่านมานะคะเราเห็นศิลปินไทยนั้นพยายามจะสร้างความแปลกใหม่ค่ะด้วยการนำเพลงพื้นบ้านนะคะมาผสมผสานกับเครื่องดนตรีตะวันตกก็เกิดเป็นดนตรีร่วมสมัยขึ้นนะคะอย่างวันนี้ค่ะเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงที่เธอเติบโตมาจากเส้นทางของเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งวันหนึ่งนะคะก็ได้นำดนตรีโซลมาใส่แล้วก็สร้างเป็นผลงานอัลบั้มชุดแรกนะคะมีชื่อว่าอีสานโซลค่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเธอเพิ่งคว้ารางวัล3รางวัลใหญ่จากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดในด้านของเสียงเพลงเสียงดนตรีค่ะวันนี้นะคะมาพูดคุยกันว่าเส้นทางจากนักร้องหมอลำวันหนึ่งนำโซลมาใส่ได้ยังไงนะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรขอต้อนรับนะคะคุณรัศมีเวรนะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
และอีก2ท่านด้านนี้นะคะต้องแนะนำกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณก้องสาธุการทิยาธิรานะคะเป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็ผู้เรียบเรียงทำนองนะคะส่วนทางด้านนี้นะคะคุณต้นตระกูลแก้วหยองค่ะนักดนตรีไทยนะคะต้องบอกว่าวันนี้มาเป็นศิลปินเป็นนักดนตรีร่วม
ครับ
นะคะกับวงคุณรัศมีด้วยนะคะสวัสดีทั้ง3ท่านอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราเปิดรายการกันนะคะด้วยเพลงที่โอ้โหเรียกได้ว่ามีความสนุกสนานนะคะมีทั้งกลิ่นอายคือฟังปั๊บก็รู้แหละว่าเป็นเพลงอีสานแต่ว่าดนตรีมันแหมมันเหมือนมีตะวันตกมีความเป็นโซลนะคะเพลงนี้เพลงอะไรคะคุณแป้งคะ
เพลงที่จบไปชื่อเพลงเมืองชุดดำนะคะ
ค่ะ
เพลงนี้จริงๆก็เป็นจังหวะสนุกสนานแล้วก็เป็นเพลงที่
อืม
โดยปกติในอัลบั้มอีสานโซจะเป็นเพลงเศร้าๆมาก แต่อันนี้คือเป็นเหมือนแบบเพลงสนุกสนุกอยากให้คนมาร่วมเหมือนมีสีสันใหม่เข้ามาเพราะว่าตอนนั้นได้มีโอกาสไปร้องเพลงที่ฝรั่งเศสแล้วก็เหมือนไปร้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอลำผสมกับเพลงแจ๊ส
อืม
แล้วก็เหมือนอุปมาอุปไมยขึ้นมาว่าเนี่ยสีสันใหม่เดินทางเข้ามาแล้วนะอย่าเศร้านะเมืองชุดดำขอให้มาสนุก กับพวกเรากับเพลงเพลงนี้ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะเพราะจริงๆเนี่ยพอคนนึกถึงเพลงอีสานแล้วเนี่ยมันก็นึกถึงความสนุกนะคะความครึกครื้นเพราะว่าทั้งเครื่องดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยมันพาไปด้วยนะคะต้องถามนิดนึงว่าคำจำกัดความของการทำงานอีสานโซลสำหรับคุณแป้งคืออะไรคะ
จริงๆสำหรับแป้งอีสานโซลไม่ใช่เทคนิคหรือวิธีการร้องอย่างโซล
อืม
แต่ว่าคำว่าโซลในที่นี้ในอัลบั้มที่มีชื่อขึ้นมาคือคำว่าจิตวิญญาณ
ค่ะ
เรานำ รากเหง้าวัฒนธรรมของหมอลำ
อืม
นำมาประยุกต์ ตรงนี้สำหรับแป้งคือคำว่าโซล
ค่ะ
ที่มาจากจิตวิญญาณนะคะ
ไม่ใช่แค่แนวเพลงอย่างเดียวใช่ไหมคะแน่นอนคุณแป้งเองเป็นเลือดอีสานด้วยใช่ไหมคะตรงนี้ก็นำมาใช้อาจจะต้องถามอีกส่วนหนึ่งคือคุณก้องนะคะในฐานะผู้เรียบเรียงดนตรีตรงนี้เนี่ยพอเรามาทำงานเนาะเราร่วมกันระหว่างความเป็นพื้นบ้านอีสานกับคุณก้องคือเล่นดนตรีสากลนะคะตรงนี้ทำงานยังไงบ้างเราหาจุดลงตัวยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่แค่แนวเพลงค่ะ ค่ะ ใช่
สำหรับผมจะเป็นเรื่องของเขาจะแต่งเนื้อมาให้
ค่ะ
ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็จะเลือกดนตรี แล้วก็ ลองกลับไปทำการบ้านมาหลายๆหลายๆเป็นตัวเป็นหลาย
อืม
choice เพื่อให้เขาเลือกครับเขาก็จะอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมก็จะค่อยช่วยกันตกลงเลือกว่าจะเอาอันไหนเหมาะกว่าแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้ มีความรู้ทางด้านดนตรีอีสาน 100% เลยเนี่ย
อืม
มันง่ายต่อการที่ผมจะไม่พึ่งกฎอะไรเลย
ค่ะ
ครับผมก็จะทำอะไรก็ได้กับเพลงนี้นะฮะแล้วก็เขาก็จะเป็นคนเลือกว่าชอบแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะคุณแป้งคะระหว่างการทำงานสองคน
จริงๆหลักๆก็จะเหมือนบางเพลงเราก็จะทำด้วยกันสองคนนะคะแต่ว่าบางเพลงแป้งก็จะเขียนเนื้อเพลงไปก่อนแล้วก็จะแนะนำให้ก้องรู้จักว่าเพลงนี้มันมารากมาจากลำพูไทย
อืม ค่ะ
หรือเพลงนี้มาจากรากเนี่ยมาจากลำเต้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเขียนเนื้อให้ก้องส่วนก้องก็เหมือนไปทำการบ้านเรื่องของกีตาร์
อืม ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยพากีตาร์ว่าจะ ใส่เข้ามายังไงอะไรเงี้ย
ค่ะจุดไหนคะที่ทำให้จากการที่เราร้องหมอลำร้องลูกทุ่งมาแล้ววันหนึ่งเนี่ย เอาโซลมาใส่เริ่มต้นยังไงคะ
เริ่มต้นจริงๆเราเหมือนเราอยู่เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีดนตรีหลากหลายเหมือนกันนะคะในเมืองคือเหมือนมีทั้งแจ๊สทั้งบลูร็อกคือนักดนตรีเก่งมากที่เชียงใหม่แล้วเราก็เหมือนมีโอกาสได้รู้จักกับนักดนตรีซึ่งตอนนั้นทำอีสานแจ๊สอยู่
ค่ะ อืม
ก็คือเป็น ชื่อวงบุญฮักษาค่ะ
ค่ะ
รู้จักผ่านทางพี่ยอดวรงค์บุญอารี
อืม
ก็คือได้แนะนำให้รู้จักกับนักดนตรีที่เป็นมือแซกโซโฟนก่อน
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับทำเป็นหมอลำแบบทดลองทำเป็นแจ๊สเป็นอะไรเขาเป็นดนตรีที่เป็นดนตรีบรรเลงอะค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีนักร้องแต่ว่าเราก็มารู้จักเขาทีหลังเขาก็เหมือนทดลองแต่ไม่ได้อัดเป็นอัลบั้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะจริงๆคือเป็นคนอีสานแต่ว่ามีโอกาสไปอยู่เชียงใหม่แล้วที่นั่นคือผู้คนหลากหลายจริงๆ
ใช่ ใช
เลยเป็นโอ่กาสให้เปิดประตูในด้านของการทำงานดนตรีใช่ไหมคะคือเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำงานกับนักดนตรีหลากหลายแต่จริงๆเห็นบอกว่าเคยทำงานกับวงแอฟริกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะมีเป็น ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเขามาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วจริงๆเขาก็เหมือนอยากจะทำเป็น
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องดนตรีแอฟริกันจะมีเครื่องเคาะเยอะมาก
ค่ะ
เขาก็เหมือนเขาอยากจะทำเป็นเครื่องเคาะเป็นวงมี3ชิ้นมีเครื่องเคาะหมดเลยแต่ทีนี้เพื่อนเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงน่าสนใจคืออยากรู้จักไหมอยากลองฟังเสียงอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกสนใจไหมอยากทำเพลงแอฟริกันไหม
ค่ะ
แอฟโฟแล้วก็แบบไม่รู้สิลอง <laughs> เอาเพลงมาฟังก่อน
ค่ะคือตอนนั้นก็ไม่รู้จักใช่ไหมคะอืม
ไม่รู้จักค่ะก็คือเหมือนเอาเพลงมาฟังเขาก็ให้เพลง แบบ อูมุชังการเร่
ค่ะ
พวกฟิลาคูติแบบ โหฟังแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนกันตรึมแถวบ้านนะคะก็เลยแบบอยากทำเลยตอบตกลงแบบทำเลย
เออ ค่ะ อืม
ก็คือ
ต้องทำอะไรบ้างคะกับการร่วมงานครั้งนี้
ก็เหมือนได้เพลงไป
ค่ะ
เราก็ไปขัดเกลาเนื้อใหม่เป็นภาษาเขมรภาษาลาวภาษาไทยแล้วแต่บางเพลง
อืม อ๋อค่ะคือคุณแป้งเนี่ยได้หมดทั้งภาษาไทยภาษาเขมรด้วยใช่ไหมคะตรงนี้อืมแล้วก็คือใส่เนื้อให้เขา
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ก็ฟอร์มวงกันวงใหญ่มีประมาณ7-8คน
อืม ค่ะแต่ก็คือเป็นทำนองแบบแอฟริกันเป็นดนตรีพื้นถิ่นของเขา
ใช่เป็น beat แอฟริกันเลย อย่างบางทีเล่นโชว์จบอย่างเงี้ยก็จะมีคนเดินเข้ามาถามว่าคุณเป็นคนแอฟริกันเหรอคุณร้องเพลงแอฟริกันได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกไม่ใช่ค่ะเป็นเพลงภาษาคแมร์
อืมอะอยากให้ลองสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเพลงที่เคยทำตรงนี้
ใช่ อันนี้ชื่อเพลงบาบ้าจริงๆ root เป็นมาจากอูมุชังการเร่
ค่ะ
เรามาเป็นภาษาเขมรนะคะ
ค่ะ
บองเอ้ยบองโตนาโม เมกบองมันโมรัวเนียงถ้าบองท่าหนึ่งโมรัวเนียงเมกเนียงมันเคยบองโม จำบองเฮยเนียงจำบองติดปันติบองมันโมรัวเนียงบองเพล็กเนียงให้บองเพล็กเนียงให้บองมันโมรัวเนียงเนียงจำบองหยุดบองเนาอย่างนาเมกบองมันโม
อืมมันจริงๆมันก็คล้ายๆนะคุณต้นไหมเหมือนเพลงพื้นบ้านของเรานะ
ประมาณนี้
คล้ายเลยครับ
สำเนียงแบบอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยครับ
ค่ะอย่างเมื่อกี้ความหมายคืออะไรคะพอเราฟังเพลงเราจะตีความความหมายในแต่ละเพลงตีความยังไง
เราก็ตีความไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจภาษาเราก็เอาอะไรที่มันรู้สึกว่าคำที่มันเข้ากับ
อืม เข้ากับจังหวะอย่างงั้นใช่ไหมคะอาอย่างเมื่อกี้ความหมายคืออะไรคะ
ใช่ ใช่ เมื่อกี้ก็เหมือนกับว่าน้องรอพี่ทำไมไม่เห็นพี่มาอะไรประมาณเนี้ย
อื ม
ก็รอทุกวันรออยู่ทุกวัน
ค่ะเนื้อหาก็จะเหมือนแบบเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรอย่างงี้บ้านเรานะคะคือจากแปลว่าจากที่เราได้มีโอกาสทำงานเนาะกับทั้งคนแอฟริกันมีคนฝรั่งเศสมีหลายๆคนเข้ามาก็เลยเก็บเกี่ยว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ทำอัลบัม
ใช่ตอนนี้ก็คือเหมือนหลังจากนั้นน่ะเราได้รู้จักกับพี่ยอดอย่างที่ว่าเขาก็กลับไปอยู่อีสานแล้วเขาก็ได้ไปทัวร์กับวงที่ฝรั่งเศสไปทำอัลบั้มชื่อวงลิมูซีนอัลบั้มสยามโรด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับวงเนี่ยอย่างพี่ยอดก็บอกเฮ้ยหมอลำอ่ะต้องมีคนร้องอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยให้เราแนะนำให้เรารู้จักกับวงนี้เหมือนเขามาแสดงที่กรุงเทพตอนนั้นเราก็ได้มาเหมือนมา
อืม
test มาได้แจมกับเขาเขาก็บอกชอบชอบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปปารีสไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบก็ไปอยากไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อแปลว่ามีโอกาสไปร้อง
ใช
หมอ่ลำแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นสำเนียงเพลงแบบตะวันตกนิดหนึ่งแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นวงที่มาศึกษาดนตรีหมอลำที่เมืองไทย
อ๋อเป็นแนวหมอลำแท้ๆเลยแต่ว่ามีต่างชาติเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขา ใช่ของเขาเป็นโปรเจกต์ สยามโรดก็คือเหมือนมาทางสยาม
อ๋อค่ะ
ก็เป็นเขาเลือกที่จะไปทางอีสานนะคะ
ค่ะแล้ว
ก็เป็นเพลงหมอลำ
ค่ะแล้วกลับมาก็เลยมาทำอัลบั้ม
ใช่ค่ะหลังจากกลับมาก็รู้สึกอยากทำเพลง
อืมไปเจอคุณก้องได้ไงคะไปเจอกันได้ยังไงคะ
จริงๆก็เจอกันบ่อยก่อนหน้านั้นเจอกันบ่อยก็คือเหมือนกับว่าหานักดนตรีที่แบบจะมาเล่นกับเราแต่ณจุดนั้นเราอยู่เชียงใหม่
ค่ะ อืม
นักดนตรีอีสานก็ไม่ค่อยจะมี
อืม
ก็หาเรื่อยๆจนมาเจอกล้อง แล้วพอเจอกล้องแล้วแบบ คลิกเลยเพราะกล้องเขาก็เหมือนกับว่ารู้จักว่าเราร้องเพลงอะไรร้องยังไง
อืม
เพลงแรกที่เขาไป compose มาเขาก็เหมือนไป compose เพลงปากกาปรุยมา
ค่ะ
บอกผมฟังพี่แล้วนะอย่างนี้อย่างนี้คือ แล้วเราพอฟังปุ๊บเราเฮ้ยเพลงนี้คือแบบมันมีทั้งแอฟริกัน
อืม
มีทั้งอีสานมีหลายอย่างรวมกันเราก็เลยบอกตอนเนี้ยชอบ
ค่ะโจทย์ยากไหมคะพอเจอคนที่ร้องทางอีสานแต่เราเล่นอะคูสติกแบบนี้
ผมจะฟังจากทำนองเอานะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาร้องบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันสัมผัสได้ครับแล้วรู้สึกสัมผัสเฮ้ยจนทำให้เรากลับไปคิดถึงขั้นแบบว่าอยู่ในหัวอยู่นั่นแหละครับ
อืม
คิดจนเราลองพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วก็ลองมาเสนอให้เขาหลายๆอย่าง
อืม
ก็มีบางอย่างที่เขาชอบอะไรก็เลือก ให้เกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะอะไรอย่างคุณต้นล่ะคะอันนี้คุณต้นทางถนัดอยู่แล้วเนาะมาสายอีสานอย่างนี้นะคะไปเจอกันได้ยังไงแล้วมาร่วมงานกันได้ยังไงคะ
<laughs> ครับ ก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ยอดเหมือนกันครับพี่ยอด
ค่ะ
ก็แนะนำให้รู้จักกับพี่แป้งว่าจะมีคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่
อืม
จัดเป็นอีสานโซลแต่ผมก็ไม่เคยรู้จักนะครับไม่เคยได้ยิน ก็หยิบเครื่องอีสานเราจากกรุงเทพนะครับบินไปเชียงใหม่
ค่ะ
ไปก็ไปเจอพี่แป้งไปเจอแนวเพลงแบบนี้
อืม
ซึ่งผมฟังครั้งแรกขนลุกเหมือนกันนะครับพี่แตงเพราะว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราก็ฟังเพลงร่วมสมัยมาเยอะนะเราก็ทำร่วมสมัยมาหลายรูปแบบเหมือนกันแต่เรายังไม่เคยเจออะไรที่ใหม่ขนาดเนี้ย
อืม ค่ะ มันต่างกับที่คุณต้นเคยฟังมายังไงบ้างสำหรับวงคุณแป้ง
คือ วงที่ทำอะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเอารูทมาเลยคือหมอลำแต่เปลี่ยนดนตรีให้เป็นดนตรีแจ๊สเป็นดนตรีสมัยใหม่หรือไม่ก็
ค่ะ
ทำใหม่หมดเลยแต่นี่คือการเอารูท มาแต่ว่าเขามี ดัดแปลงในการร้องอะครับ
อืม
การร้องให้มัน ผมสัมผัสได้ฟังแล้วขนลุกเพลง
อา
ครับไม่เป็นภาษาเขมรหรือว่าเป็นภาษาอีสานเองเนี่ยทำนองหมอลำเองเนี่ยพี่เขาเข้าใจอยู่แล้วแต่เขาประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองให้เข้ากับรูปแบบของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม อืมค่ะก็น่าจะเป็นความแปลกใหม่ตรงนี้นะคะเพราะว่าได้รับรางวัลนะถือว่า
ครับ
อัลบั้มแรกก็มีรางวัลการันตีเลยนะคะรางวัลอะไรคะที่ได้รับมา
จริงๆเราได้3รางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดก็มีรางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยมเพลงสากล
ค่ะ อืม
แล้วก็มีอัลบั้มยอดเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงยอดเยี่ยมอะค่ะชื่อเพลงมายา
อืม ค่ะ
ก็คือได้3รางวัล
กว่า3รางวัลเลยนะคะทีนี้น่าสนใจมากอยากให้คุณผู้ชมนะลองไปฟังเพลงกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเพลงยอดเยี่ยมที่ได้รางวัลมานะกับชื่อมายานั้นเป็นอย่างไรค่ะไปฟังกันดูค่ะ
ค่ะ โอ้ยน้อ นางเอ๋ย น้องสาวคิดว่าเจ้าของงามลุ่นผู้ใส่จนเข้ามาหาหยังละน้องเข้ามาหาหยังละน้องพยองว่าแต่เพิ่นงาม นางเอ๋ย นางเอ๋ยนางเอ๋ย ว่าอยากมีความสนใจจากผู้อื่นจึงต้องฝืนเอามายามาบังหน้าเจ้าของย้อนว่าอยากดังก้องทั่วโลกา นางเอ๋ย นางเอ๋ยนางเอ๋ย มีผัวก็อยากมีแต่เท่เท่ชีก็เซว่าเขาใน แล้วก็ได้บักลอมาเป็นดารากามีนักดนตรีกาแมนว่าเขาดีเหลือแสนหุ่นกาแมนของกะไงเว้าออกมาได้แบบบ่อายนางเอ๋ย นางเอ๋ยนางเอ๋ย โอ้ยน้อว่าเอื้อยอยากเป้าเอื้อยอยากสอนแต่ว่ามันกะบ่ได้เพราะอีโกเจ้ามันใหญ่เอื้อยเฮ็ดหยังบ่ได้ เอื้อยเฮ็ดหยังบ่ได้กันเลยพายต่อมายา เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ นา
เพลงนี้พูดถึงนิดนึงค่ะที่มาที่ไปเป็นยังไงคะคุณแป้ง
เพลงนี้ก็ชื่อเพลงมายา
อืม
รากจริงๆนี่มาจากลำพูไทยก็คือทางเหนือของอีสาน
ค่ะ อืม
ก็ เราได้ไอเดียมาจากตรงนี้แต่ว่าตอนเราแต่งเพลงนี้เรามีอะไรที่แบบมากระทบในช่วงชีวิตหนึ่งที่เราเดินทางแล้วเราไปเจอ
ค่ะ
กับอะไรในช่วงนั้นที่แบบเรารู้สึกกดดันว่ามันมีคนแบบนี้ มายาแบบนี้อยู่ในโลกนี้อยู่
อืม
ในที่ที่เราไป เก็บกด ก็เหมือนนั่งรอเครื่อง
ค่ะ
ก็เขียน เป็นคำเป็นคำเป็นคำเป็นแต่ว่าเอาลำพูไทยว่านะตั้งแบบเป็นลำพูไทยนี่เขียน
อืม อืม
ก็ตั้งชื่อ มารยาแพทย์สยามายาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็แบบกลับมาถามมือกีตาร์ <laughs> เฮ้ย
ใช้ชื่อไหนดี
แต่งเพลงมา อะไรกล้องช่วยพี่อ่านหน่อยอ่ะเนี่ยสามเฮ้ยพี่มันแรงอ่ะก็คือตัดออกเยอะนะคำแรงๆในเพลงนี้
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ อืมกว่าจะได้ชื่อเพลงใช่ไหมคะอืม
เพราะว่าคำหยาบของหมอลำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมดา
ครับ
ค่ะอืม
ธรรมดามาก แต่ว่าสำหรับ กล้องเขาก็จะแบบพี่มันแรงเอามายาพอ
อืมเหลือแค่นี้
แล้วก็โอเคมายาก็ดีนะชื่อเพราะ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็เป็นมายาแล้วก็กล้องก็ไปทำกันบ้านเรื่อง part ดนตรีมา
พอมาเจอทำนองเฉพาะแบบนี้ค่ะใส่ดนตรีนี่มันอะคูสติกมากๆเลยนะคะยากไหมคะสำหรับเพลงนี้
ครับ จริงๆเพลงนี้ไม่ยากเนาะ เพราะเราใช้เวลากัน ไม่นานเลย เพราะว่าเนื้อทั้งหมดเนี่ยทำมาเสร็จเกือบหมดแล้ว
อืม
เหลือเพียงแค่อยากให้ เนื้อร้องเด่นที่สุดครับ เพลงนี้ก็เลยทำให้มันกลายเป็นเพลงที่อยากให้คำด่านั้นมันดูซอฟต์ที่สุด
อืมไม่รู้สึกว่าด่าไปกับดนตรีที่ดูนุ่มมากเลยนะคะ
<laughs> แต่จริงๆเพลง
จริงๆจริงๆไม่ได้ด่า
เออตัดพ้อ
นี้มันเป็นคำสอน
จริงๆ <laughs> จริงๆ
นิดหน่อย
ใช่
เป็นการสอนจริงๆเพลงนี้คือไม่ได้ด่าไม่ได้ไปบอกว่า
<laughs> ค่ะ อืม
อันเนี้ยไม่ดีอันเนี้ยทำอย่างเงี้ยไม่ดีจริงๆมันเป็นคำสอน
อืม ค่ะ
ให้รู้คุณค่าของความเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไปเหมือนมันจะมีอยู่ในหลายๆเพลงของเพลงโบราณที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อะไรอะ อย่าชิงสุกก่อนหามอะไรแบบเนี้ย
อ๋อค่ะเพราะเห็นว่าพี่แป้งเนี่ยศึกษาเลยใช่ไหมคะต้องกลับไปศึกษาว่าหมอลำแต่ละยุคเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ฟังก็คือไปค้นเพลงฟังหมอลำเก่าๆเยอะเหมือนกัน
อืมค่ะ
ช่วงทำอัลบั้มนี้นะคะ
อืม
ก็เหมือนกับฝึกแล้วก็ได้ฟังเพลงเยอะในช่วงก่อนทำอัลบั้มด้วย ก็เลย
อืม
ฟังแบบนีน่าซิโมนเนี้ยแบบชอบก็
ค่ะ เป็นตำนานแจ๊สนะคะ
พยายาม <laughs> ทำให้ได้
คือแปลว่าศึกษาละเอียดเนาะทั้งของเราทั้งของเขานะกว่าจะมาเป็นอัลบั้มนี้ซึ่งก็ออกมาเป็น
ใช่ค่ะ
EP ชุดแรกนะคะคือต้องบอกว่ามีทั้งเพลง
ค่ะ EP
ภาษากัมพูชาเองแล้วก็มีหมอลำ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะครบถ้วนเลยทีเดียวแต่ทีนี้ต้องถามถึง คุณแป้งนิดนึงว่าอย่างเราเห็นนะคะการพยายามทำเพลงให้มีความเป็นร่วมสมัยเอาพื้นบ้านมาทำเนาะแต่ว่าวันนี้หลายคนอาจจะมองว่า เพลงของที่มีความเป็นอีสานเนี่ยอาจจะเป็นเพลงสำหรับคนเฉพาะกลุ่มเป็นเพลงของคนเมืองแต่วันนี้เราได้รับรางวัลด้วยแล้วต้องบอกว่าคนที่ฟังเพลงเราเนี่ยเป็นคนฟังเพลงตัวจริงนะเป็นคนในเมืองแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างอะคะที่การทำงานของเราชุดแรกด้วยเนาะมันได้รับการตอบรับขนาดนี้
จริงๆตอนเราทำเพลงอัลบั้มเนี้ยนะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยทำตอนแรกเพราะว่าความอยากมาก่อนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เหมือนแบบมีคนแบบถามเหมือนกันว่าทำทำไมจุดประสงค์อะไร
ค่ะ
เพื่ออะไรสำหรับแป้งว่า อย่างอื่นจะตามมาถ้าเราเริ่มทำก็คืออยากทำอะไรทำไปก่อน
ค่ะ อืม
ไอเดียจะตามมาทุกอย่างจะตามมา ที่ได้รางวัลแล้วก็มีคนตอบรับทุกวันนี้รู้สึกแบบเหมือนกับเราไม่ได้คาดหวังอะไรแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันเกินความคาดหมายอะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เราเข้าไปอยู่ในคมชัดลึกอวอร์ดได้ยังไงเราก็ไม่รู้อะค่ะว่าใคร
อืม
เป็นคนส่งเขาไปหาฟังกันที่ไหนอยู่ๆเพลงเราก็กระจายออกไปเอง
อืม ค่ะ
จากกลุ่มเล็กๆที่เชียงใหม่เท่านั้น ทำแผ่นกันเองทำเพลงกันเองแต่อยู่ๆก็คือเหมือนเราได้เข้ามาในกรุงเทพบ่อยขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างคุณก้องล่ะคะว่าค่ะมาร่วมงานตรงนี้แล้วได้รับเสียงตอบรับขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ
อย่างที่บอกว่ามันเกินคาด
ค่ะ
มันเกินคาดจริงๆครับ เนาะรู้สึกว่าเพราะว่าตอนแรกที่เราทำเนี่ยเรา ส่วนตัวผมเองเนี่ยคือมันเป็นสิ่งใหม่เฉยๆครับสิ่งใหม่ที่ผมอยากทำแล้วก็พี่แป้งก็จะเชียร์ตลอดว่าทำให้ได้นะช่วยฉันนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราทำไม่ได้สุดท้ายสำเร็จ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกินคาดจริงๆ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวติดตามรายละเอียดค่ะติดตามได้ที่ไหนคะคุณแป้ง
ตอนนี้เรามีเพจรัสมีนะคะ
ค่ะ
RASMEE ก็เข้าไปได้ถ้าใครอยากซื้อซีดีก็ inbox ไป
อืมค่ะ
แล้วก็ จะมี ซีดีวางขายที่กรุงเทพก็จะมีที่ร้านน้องท่าพระจันทร์แล้วก็มีที่
ค่ะ
สุดแรงม้าเรคคอร์ด ถ้าไม่รู้ที่ก็ซื้อในเพจก็ได้เราก็
ค่ะ
ส่งไปรษณีย์ให้อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ติดตามได้หมดเนาะทางเพจ Facebook ง่ายๆนะคะทั้งรายละเอียดต่างๆค่ะก็คุณผู้ชมคะต้องบอกว่านี่คือตัวอย่างของศิลปินนะคะที่นำรากเหง้าของตัวเองค่ะแล้วก็บวกกับประสบการณ์เนี่ยแหละค่ะมาสร้างสรรค์เป็นความแปลกใหม่นะคะเป็นอีกหนึ่งประตูให้กับวงการดนตรีร่วมสมัยของไทยค่ะวันนี้ศิลป์สโมสรนะคะต้องขอขอบคุณคุณแป้งแล้วก็วงรัศมีมากๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ตามคอนเสิร์ตในนั้นก็ได้อะไรเงี้ยมีรายละเอียด ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราลากันไปด้วยอีกหนึ่งบทเพลงนะคะจากคุณรัศมีด้วยเป็นเพลงในภาษากัมพูชาด้วยค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะแนะนำติชมรายการได้เช่นเคยที่ 027902625-7 อีเมล artclub@thaipbs.or.th และ Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่าไทยบันเทิงไทย PBS วันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ละเงอ เธอ พลังก็น้องจัดเนียงละเวยโซ เปรียจา สมัยมอสดับเรื่องคนเนียงลา โอ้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 เอิงเอย โอนปรุยเจอ เจิดโอนชื่อยวนตีบอ เต้าชงายเนียง โอนปรุยเจอ เจิดโอนชื่อ ยวนตีบางเต้าชงายเนียง โอ้ បងចទូកតោហើយមិនលបមរួបងចទូកតោហើយមិនលបមរួតោឆ្ងាយពីនាងនៅយ៉ាងណាណបងណបងណណបងណបងកើតសំលេងខននាងនឹងកើតសំលេងខនបងបលោណានាងនៅចំរៀងពីអេបងដូចប្លែងតោឆ្ងាយឆ្ងាយតោឆ្ងាយឆ្ងាយតោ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 ឆ្ងាយឆ្ងាយតោឆ្ងាយតោឆ្ងាយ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 ។